สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับพี่เตยพาแซ่บ เย้ มื้อนี้พี่เตยจะมาเฮ็ดว่าหลังจากที่แม่ชบาไปญี่ปุ่นแล้ว พี่เตยน่ะใช้ชีวิตแบบใด อยู่จั่งใด อยู่ได้บ่เด้อจ้ะ ตอนนี้พี่เตยก็อยู่หลังบ้าน มื้อนี้มันบรรยากาศเย็นดี พี่เตยเลยมาถือวิสพี่เตยก็เลยมาเปิดคลิปตรงนี้นะคะ อันนี้แม่ชบาไปได้ มื้อนี้วัน โอ๊ย แสงดำละ มื้อนี้วันที่ 29 มื้อนี้วันที่ 29 แม่ชบาขึ้นเครื่องเมื่อวันที่ 28 เมื่อวานนี้เด้อจ้ะ อันนี้ประมาณ 11 โมงเนาะจ้ะเนาะ ที่พี่เตยบ่ได้อัดแต่เช้าว่าตอนเช้านั้นพี่เตยยุ่งมาก เพราะว่าต้องไปส่งยายเด้อจ้า ไปดูกันเลยว่าพี่เตยเฮ็ดหยังอันดับแรก ไป อันดับแรกเด้อจ้า พี่เตยก็จะว่าจะสรุปข้อสอบแล้วจ้า แต่ว่ารู้สึกเป็นแบบ <laughs> จ้ะ พี่เตยจะมาท่องบัตรคำกันดีกว่า แอม นี่คือบัตรคำของพี่เตยที่พี่เตยเฮ็ดไว้เด้อจ้ะ เป็นบัตรคำญี่ปุ่นเนาะ อันนี้เราก็ถือแบบได้ความรู้ไปนำเลย เฮ็ดคลิปอิหยังได้ความรู้ มันมหัศจรรย์จริงๆ โอเคจ้ะ อันนี้เดี๋ยวพี่เตยจะถ่ายยาวๆไปเลยเด้อจ้ะ หนึ่งมื้อของพี่เตย สับก่อนเด้อจ้ะ ตอนแรกเราก็สับก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อาชิโร่ มันอาจจะมีได้ยินเสียงสังกะสีด้วยจ้ะ มันฮ้อนแฮงอะ สังกะสีเลยอันนั้นจ้ะ มา บายเทค ร้านขายของ โอ้ย เดี๋ยวพี่เตยจะนำเสนอบัตรคำที่พี่เตยทำเด้อจ้ะ มันจะเป็นจั่งซี้ ขออภัยในความที่กล้องบ่ชัดเด้อจ้า เพราะว่ากล้องนี้มันแบบใช้ไม่ได้เลยจริงๆ โอ้ มันเห็นบ่นะ โอ้ มันแนมไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวพี่เตยขอไฟช่วย เออ จั่งซี้นะแม่ ก็จะขอว่า โอเค พี่เตยเปิดไฟช่วยเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ บัตรคำของพี่เตยมันจะเป็น พี่เตยใส่ขาอันตั้งกล้องโทรศัพท์อันนั้นจ้ะ บัตรคำพี่เตยจะเป็นประมาณนี้ เห็นบ่จ้ะ เฮ้ย หา นี่จ้ะ สิมีโตอักษรญี่ปุ่นจั่งซี้ แต่ละคำ แต่ละคำ อันนี้พี่เตยเอามาจากในหนังสือ คำศัพท์ที่พี่เตยเขียนลงไปเอามาจากหนังสือเด้อจ้ะ แล้วก็สิมีคำแปลด้านหลัง นี่ สมมุติคำนี้เด้อจ้ะ 売店 売店 แปลว่า ร้านขายของจั่งซี้นะจ้า แต่ว่า เวลาถ้าเราท่องปึ๊บ 売店 เราบ่รู้ความหมาย เราก็กลับหลังเบิ่งจั่งซี้ ร้านขายของมันก็จะมีจั่งซี้เลยจ้ะ อันนี้พี่เตยเฮ็ดเองหมดเลยจ้า เซตนี้จะเป็น 1 คำถึง 50 คำเด้อจ้ะ พี่เตยเฮ็ดไว้บักหลายอันเลย 50 คำนี่พี่เตยจำได้เบิดแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเซตใหม่นี่ เราต้องได้เซตนี้ เราต้องจำเซตนี้ให้ได้เบิดซะก่อน แล้วก็เราต้อง ถ้าสมมุติว่าพี่เตย มื้อนี้ต้องท่อง 300 คำนะ พี่เตยก็ต้องท่อง นี่ 300 คำที่พี่เตยท่อง มีสามเซตที่พี่เตยจะท่อง พี่เตยจำได้เซตนี้กับเซตนี้ เซตนี้ยังจำบ่ได้ พี่เตยก็ต้องท่องสองเซตนี้ซะก่อน ค่อยที่จะไปเซตนี้ได้ เพื่อจะให้สองเซตนี้นะ มันเข้าในหัวเรา เข้าไปตลอดชีวิต คือจะจำได้เลย ถ้าเห็นคำนี้ เอ๊ะ คำนี้ จินบุน จินบุนแปลว่าหยังนะ เราจะได้รู้เลยจั่งซี้นะจ๊ะ จินบุนแปลว่าหนังสือพิมพ์จั่งซี้นะจ๊ะ โอ้ย ไม่ใช่ เออ นั่นนะจ๊ะ เราจะได้รู้เลย เวลาเราฟังจากคนอื่นเว้า หรือว่าเราเห็นเป็นคำศัพท์ เราจะได้รู้เลยจ้ะ บ่ต้องมาเสียเวลามางงมา เอ้ย อันนี้แปลว่าหยังจั่งซี้นะจ๊ะ โอเค เรามาเริ่มท่องกันเลยเนาะ เสียเวลามามากพอแล้ว สู้ๆ ค่ะ 加油 加油 Toilet ห้องน้ำ 病院 病院 ข้าราชการ ไม่ใช่ พี่เตยบอก พี่เตยจำผิด พี่เตยมักหลงคำนี้คือคำว่า 病院 病院 นั่นแปลว่าโรงพยาบาล แต่พี่เตยจำผิดเป็นข้าราชการตลอด ข้าราชการมันเป็น 公務員 แต่พี่เตยจำผิดนะ มันก็เลยคือมันก็เป็นปัญหา 医者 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 แปลว่าหมอนะจ๊ะ 先輩 รุ่นพี่ お母さん แม่ 外 ข้างนอก 歳 อายุ 後輩 後輩 รุ่นน้อง おはようございます สวัสดีตอนเช้า 後ろ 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 แปลว่าข้างเคียง เอ้ย 後ろ ว่าข้างหลัง ทุกคนครับ พี่เตยจำผิดอีกแล้ว พี่เตยแบบไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวจะปรับไปเร็วๆ เลย 歌手 นักร้อง 歌手 นักร้อง そば ข้างๆ ใกล้ๆ พี่เตยท่องแบบเร็วๆ ไปเลย If love พี่เตยเหงามากเลย พี่เตยเบื่อ พี่เตยเบื่อท่องคำศัพท์แล้ว ไปเฮ็ดอย่างอื่นกันดีกว่า เหลือเยอะเลยที่พี่เตยยังไม่อ่านนะ แล้วก็มีอีก พี่เตยรับไม่ได้ค่ะ พี่ขี้เกียจแล้ว โอเค เราไปหา พี่จะพาไปเบิ่งของดี ไป ขออนุญาตขายของ ขออนุญาตขายของจ้าทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงขายของนะคะ ขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ แทมเทมแทมแทมแทม อันนี้นะจ๊ะอันนี้นะคะเป็นคอลลาเจนนะคะเป็น V Collagen Plus เป็น V Collagen Plus นะคะ คัดสรรสารสกัดจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพผิวพรรณที่ดีนะคะทุกคน กินแล้วเนี่ยจะทำให้เราผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะมีน้ำมีนวลผิวดูใสขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าซองเดียวไม่เห็นผลนะคะต้องกินไปจนหมดประมาณ1กล่องขึ้นไปค่ะทุกคนรู้จักผิวพี่เตยนะคะทุกคนจากที่ดำๆแร่ๆมันดูใสขึ้นมันดูนวลนะคะมันดูนวลโอ้ my god ดูหน้าพี่เตยสิคะแบบ <laughs> มันดูฉ่ำๆอ่ะมันดูขาวๆใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะพี่เตยกินอันนี้นะคะ V Collagen Plus นะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยนะคะจะกินง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนแบบว่า กินง่ายนะคะ มันจะเป็นเหมือนมันจะมีรสมันจะมีหลากหลายเลยใช่ไหมคะนี่ผลไม้ที่มีอยู่ในนี้ก็คือมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะแล้วก็มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยนะคะเอ้ยมันแมนบอนี่นะแล้วก็จะเป็น มะเขือเทศนะคะแล้วก็ส้มแล้วก็แอปเปิลแล้วก็องุ่นนะคะมันจะมีหลายสรรพคุณนี่เยอะมากๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็น มีวิตามิน B3 นะคะวิตามิน B6 วิตามิน B12 วิตามิน A วิตามิน E นะคะแล้วก็ นั่นแหละค่ะถ้าเรากินแล้วนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย ผิวพรรณดีนะคะหน้าใส ผิวใสเห็นไหมคะผิวใสมากคือมันใสขึ้นจริงๆพี่เตยกินได้หมด1กล่องแล้วไม่เชื่ออ๋อไม่เชื่อใช่ไหม นี่จ้า นี่กล่องที่เตยแกะแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาโชว์เดี๋ยวเราจะบอกวิธีนะคะว่าจะทำยังไงเนาะนี่นะคะทุกคนมันจะเป็น น้ำเฮาน้ำใส่แล้วน้ำไม่มีน้ำเปล่ามันจะเป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นได้เบิดเลยเด้อจ้ามันแบบ V Collagen Plus โอ้ยน้ำเนี่ย V Collagen Plus ของเราเนี่ยมันใช้ได้ทั้งน้ำเย็นและน้ำอุ่นถ้าน้ำเย็นเนี่ยกินแล้วเหมือน กินแล้วสดชื่นนะคะทุกคนเอาน้ำใส่นี่แล้วนะคะทุกคนเอาจะมีซอนพร้อม โอเคแกะเลยค่ะมันจะแบบทานง่ายมากเดี๋ยวจะมาโชว์ด้วย นี่นะคะมันจะเป็นซองลักษณะแบบนี้นะคะ อย่าใส่น้ำใส่น้ำแบบพอดีพอดีนะคะอย่าใส่เยอะหรือว่าใส่น้อยมากเกินไป โอเคจ้ะน้ำหนักสุทธิ15 กรัม ใส่ลงไป ทานง่ายมากเลยนะคะรสชาติเนี่ย ดี ใส่ลงไปเลยจ้ะ เรากินจริงๆนะคะทุกคนเราไม่ได้จกตา คนจากคนคือมันละลาย น้ำได้ง่ายมากๆจริงๆนะคะทุกคนคนก่อน มนุษย์นะ มนุษย์มานา เห็นบ่ละลายแล้วแหม โอ้ my god คือแบบไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ก็คือบ่ได้มาขายของเลยจ้ะก็คือแบบมาถ่ายคลิปปกตินี่แหละ แต่ว่าแบบมาเหลือบเห็นตัวนี้ว่าดีก็เลยจะมาโชว์ โอเคนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้ว เดี๋ยวพี่เตยจะให้เบิ่งโอ้ย โอ้ย นี่จ้ะจะเป็นประมาณนี้น้ำมันอะเดี๋ยวพี่เตยขอตั้งอันนี้ไว้ก่อนบ่ได้ละบ่ได้ละนี่ โอเคค่ะ มากินได้เลย ทานง่ายนะคะ คือมันรสชาติอร่อย คือมันสุดยอดอะค่ะ เหมือนเรากินน้ำสตรอเบอรี่ผสมน้ำมะฮุ่นผสมน้ำมะม่วงหาวมะนาวผสมเชอร์รี่ผสมแอปเปิลผสมส้มผสมมะเขือเทศ คือมันครบรสอะจ้าขออภัยในความเสียงสามล้อดังเด้อจ้ะเสียงเราสามล้อยายแสสุดยอดมากจริงๆค่ะทุกคนหมดแล้วอะไผบ่เชื่อกินอีหลีจ้ะกินอีหลีเบิดจริงๆเออเฮียใส่นั่นก็เลยสิหมดขึ้นเนาะนี่ละจ้าสำหรับคลิปนี้โอ้ลืมบอกราคาด้วยจ้ะนี่เด้อจ้า V Collagen Plus ถ้ารับตัวแทนจำหน่าย390 บาท แต่ว่าถ้าบ่แม่นตัวแทนจำหน่ายครับถ้ามาซื้อไปกินซื่อๆนี่พี่เตยบ่รู้ราคาอันนี้จ้ะกล่องหนึ่งได้12ซองเลยทีเดียวค่ะทุกคนกินเข้าไปเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับมื้อนี้พี่เตยขอตัวลาไปก่อนด้วยจ้าสำหรับหนึ่งมื้อของพี่เตยมันก็จบไปแล้วเพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปนี้แล้วล่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอ้ยอย่าลืมนะคะใครที่ติดตามช่องแม่ชบาอยู่อย่าเฝ้าเศร้าติดตามด้วยจ้าเฮามีอีหยังสนุกสนุกใหม่ทุกคนได้เบิ่งอยู่ตลอดเวลาด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เตยด้วยจ้า ตอนนี้พี่เตยก็ทำคลิปคนเดียวแล้วแม่ชบาตอนนี้ฮอดญี่ปุ่นไปเนาะยังจ้า โอ้ยน่าจะฮอดแล้วเนาะจ้าเนาะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย มาตาเน さよなら。